สามส่วนหลังกลางหน้าเป็นสามส่วนตำแหน่งตีอยู่ไหนเล่นตรงนั้นโอเคนะเราจะไม่วิ่งมั่วโอเค เรามาดูเวลาเราเชียร์ลูกเนี่ยเราพอที่เรามาเตะได้รู้ว่าลูกเหนื่อยขนาดไหน โอเค อันนี้สนุกสนานครับใครเหนื่อยใครรู้สึกว่าระบบหายใจ ยกมือก่อนอย่าเพิ่งออกมานะยกมือก่อนครบนะเปลี่ยนไปอย่าเพิ่งออกมาถ้าออกมาโดนจริงเลยโอเค เปลี่ยนครับเอาสีดำ มีไหม
ทางฝั่งอีเลเว่นบุรีรัมย์เนี่ยมีนักกีฬาของทั้งสองทีมให้ด้วยนะครับ คือผมขออนุญาตแจ้งอย่างนี้นะครับทำไมเราถึงอยากให้กำลังจะเริ่มนะครับที่เวลา10 นาทีครับ บอลของทางด้านอีเลเว่นมาหนีออกขวามาแล้วไปไม่ได้นะครับติด คือเราต้องบอกว่า สำหรับบอลผู้ปกครองเห็นแบบนี้เนี่ย นิสัยใจคอของผู้หญิงเองเนี่ยห้ามมาแย่งอะไรของฉันด้วยอยู่แล้วนะฮะ ระวังกันด้วยนะฮะจังหวะในเกมฮะ แต่เรายิ่ง กองเชียร์โอ้โห เดี๋ยวก่อนสนามผมเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวรอสัญญาณจากผู้ตัดสินนะรอ ก่อนนะรอก่อนนะ เดี๋ยวผู้รักษาประตูเปลี่ยนเสื้อแป๊บฮะ ขอใส่ถุงมือครับใส่ถุงมือ เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆครับผู้รักษาประตูบอกว่าปกติกูใช้มือเปล่าก็ไม่ถนัดอยู่แล้วเอาอะไรมาใส่ให้ฮะเนี่ย มาบอลคุกคิกคุกคิกเลยครับแต่ในแดนตรงนี้ก่อน โอ้โหจังหวะมีจังหวะที่หันไปมองประตูก่อนด้วยครับแต่เท้าเนี่ยยังไม่ถึงบอลเลยครับ นั่นไง ทางฝั่งเขาได้ก็ไปเอาของเขามาเล่นด้วยฮะ ขออนุญาตท่านผู้ปกครองนะครับรถท่านใดครับ1กไก่ดอเด็ก624ครับ1กไก่ดอเด็ก624นะครับย้ำกันอีกครั้งครับ1กไก่ดอเด็ก624 ข้างหน้านี่ ยกมือขอบอลหรือขอยาดมนะบอกด้วยฮะ บอลของมาแล้วครับครูซัพพอร์เตอร์ ทางด้านผู้ปกครองหญิง กระเบื้องได้นะครับที่บ้านกระเบื้องใครแตกนะครับ โอ้ต้องตั้งข้างในครับต้องตั้งข้างในครับ ดินแดนนิดๆหน่อยๆพี่เอ๋ก็เอาครับ เมื่อกี้เตะแล้วใช่ไหมฮะ แล้วตรงนี้มาแล้วสาดทิ้งไปก่อนนะครับ ต้องบอกว่าสแตนทางฝั่งด้านหลังสนามเนี่ยแฟนบอลของทางด้านบุรีรัมย์มากันเยอะครับ กู12ครับวันนี้ เอาเว้ยพลิกได้แล้วเว้ยแต่ไม่ได้ไม่ให้ไปยังไงก็ไม่ให้ไปฮะ เมื่อกี้เนี่ยผมไป สัมภาษณ์นักเตะของทั้งสองทีมมานะครับผมถามว่าการเล่นในครั้งนี้เนี่ยจะใช้ยุทธวิธียังไงให้เอาชนะครับ บอกผมมาว่าให้มองฟุตบอลเนี่ยเป็นหน้าสามีไว้นะฮะ ให้พยายามนึกที่จังหวะที่สามีซ่อนตังไว้เนี่ยฮะ แต่บอลจากแดนหลังมาแล้วเอ้า โอ้โหคว้าไว้ได้ครับ ให้มาเยียได้ออกนำแล้ว แม่ไทยมา ยิงแล้วฮะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยภาพตัดไปที่ข้างสนามฮะพี่ก๊อฟเนี่ยยืนสั่งแล้วสั่งอีกสั่งยังไงดี จังหวะ มีเพื่อนโทรมาทวงค่าแชร์พอดีเลยพลิกไม่ทันเมื่อกี้ ขยับใหม่ โอ้โหเป็นการบรรยายเกมที่โคตรอึดอัดเลยฮะ บอลแบบว่าจะไปก็ไม่ไปจะมาก็ไม่มา ก็ผมสอบถามผู้ตัดสินแล้วนะครับ ผู้ปกครองครู supporter ฮะประตูของเขาหลับแล้วฮะ พี่ช่วยบุกมาหน่อยครับ ประตูทางฝั่งอีเลเว่นบอกว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ครับถุงมือขอเป็นหมอนดีกว่าฮะ บอลจากแดนหลังมาแล้วอ้าวโอ้โหคว้าไว้ได้ครับ อ้าว โอ้โหนี่อ้าวอ้าวอ้าว เอาแล้ว ผู้มาเยือนออกนำแล้ว แม่ใครมายิงนะฮะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยภาพตัดไปที่ข้างสนามฮะพี่ก๊อฟเนี่ยเดี๋ยวก่อนขอจับบอลก่อนเดี๋ยวจะไปไหนแล้วมาโทษ ไอ้เฮ้ยโอ้โหมีแต่หลบ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะธรรมดาที่ไหนหลบแบบดิจิตอลก็มา โอ้โหนี่ เรามาดูกับฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกครับ ถ่ายทอดสดจากโปแลนด์นะฮะ ครับผู้รักษาประตูบอกว่าปกติกูใช้มือเปล่าก็ไม่ถนัดอยู่แล้วเอาอะไรมาใส่ให้ฮะเนี่ย มาบอลคุกคิกคุกคิกนะครับแต่ในแดนตรงนี้ก่อน โอ้โหจังหวะมีจังหวะที่หันไปกองเชียร์โอ้โห เดี๋ยวก่อนสนามผมเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีนะครับไม่มีใครเข้าไปเตะจานครับเมื่อกี้มีใครเตะไหมฮะ อ๋อไม่มีนะครับไม่มีนะฮะ ขอดูอาทันไหมครับเมื่อสักครู่ครับจังหวะเมื่อสักครู่ฮะ เดี๋ยวรอสัญญาณจากผู้ตัดสินนะฮะรอ ก่อนนะรอก่อนนะ เดี๋ยวผู้รักษาประตูเปลี่ยนเสื้อแป๊บฮะ อ๋อใส่ถุงมือครับใส่ถุง ให้เตะไกลขนาดนี้จะบ้ากันเหรอครับคุณ โอ้มียกมือบอกเพื่อน ผมจะผู้ตัดสินไม่เป่าฮะฉันก็ไม่เตะนะคะ บอลทุ่มครับมาของทางด้านครูซัพพอร์เตอร์ชี้ให้เพื่อนไปไกลๆแต่กูทุ่มได้แค่นี้ มาควบติดเครื่องไปเองคนเดียวไปแบบไม่มีอะไรขวางไปแบบไม่มีอะไรมาหยุด แต่อยู่ดีๆมันก็หยุด ฉันสั่งให้มันหยุดมันก็หยุดแม่สีตางก็มาใช่ไหมบอลตรงนี้ก่อนเอาแล้วเดี๋ยวบอลอยู่นี่ไปกอดกันอยู่ทำไมล่ะปะโท ขออนุญาตแจ้งอีกครั้งนะครับรถมอเตอร์ไซค์ X-Max นะครับ1ขอไข่กอไก่1270ครับ1ไข่ไก่1270ครับ Yamaha X-Max นะครับ ขยับรถให้หน่อยไม่มีอะไรต่อนะฮะเชื่อผมได้เลยหลับ ผมเคยเจอมาแล้วพอดีฮะไปตามกันต่อหน่อยครับมาจังหวะนี้ ยิงนะครับอันนี้ยิงนะครับเราต้องแจ้งตรงนี้ก่อน เจ้าตัวเจตนายิงแล้วนะครับ ได้ครับแต่ผมมีลูกสูตรนะลูกสูตร เอาแล้วบอกให้เพื่อนอยู่ข้างในเข้าไปอยู่ในประตูในเส้นไปเลย โอ้โห super save นะ super save นะ โอ้โห2-0 VR 11โอ้โห2-0นะครับ